การท่องเที่ยว backpack คนเดียวแบบผมเนี่ยแน่นอนมันต้องประหยัด แต่ที่นี่อินโดนีเซีย ผมแทบไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรมากเลย คลิปนี้ผมจะมาพักผ่อนแนววิลล่า ราคา ห้าร้อย บาทเท่านั้น ฟังอีกทีนะ ห้าร้อย บาท
ห้าร้อยบาท
ในราคาสุดถูกแบบนี้เนี่ย ผมจะได้รับอะไรบ้าง มาดูกันเลย Thank you. Wow.
Thank you.
Yeah, thank you. ดีจ้าตัวเองคือตอนนี้ครับผมอยู่ที่อุบุดแล้วนะครับ ย้ายมาจากสมิเญาะเป็นถนนที่วุ่นวาย ผมจะพักที่นี่ห้าคืน เมืองอูบุดเนี่ยมันเป็นเมืองหนึ่งบนเกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซีย มันจะตั้งอยู่ทางตอนกลางของเชิงเขาในอำเภอเกียยา เป็นเมืองแห่งศิลปะและวัฒนธรรมบาหลีของแท้เลย และที่เมืองแห่งนี้เนี่ยนะมันจะถูกล้อมรอบด้วยนาข้าว ไร่และสวนป่าของชาวบ้านเต็มไปหมดเลย มันเหมาะแก่การพักผ่อนเชิงธรรมชาติมากๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูถึง วิลล่า ห้าร้อย บาทเป็นยังไง เราไปดูกัน ผมก็เพิ่งลงจาก Grab Hello Selamat pagi. I make a check-in today. Okay.
Here your passport, sir.
Thank you. Okay, so I'm gonna pay by MasterCard.
Yeah, it's okay.
Thank you.
Okay, thank you. And also, sir, I'm sorry, our check-in time at two p m.
two p m that's okay.
Yeah.
มาเมืองอุบุดเนี่ยนะ มันมีอะไรให้เราเที่ยวชมเยอะมากเลยนะ อ่ะ ยกตัวอย่าง ส่วนธรรมชาติที่จะได้ชมชีวิตสัตว์ป่า สถานที่ที่มีสิ่งปลูกสร้างเกี่ยวกับศาสนามากมาย พิพิธภัณฑ์ศิลปะของคนที่นี่ น้ำตกก็มี หรือจะลองแนวเดินป่าแคมปิ้งมันก็มีเหมือนกัน แม้แต่จะไปชมวิถีชีวิตของชาวบ้านก็ยังได้ ในระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะกินข้าวอะไรก่อนแล้วกันนะ โดมีข้าวผัดไก่ Balinese or Balinese coffee. I need to order one nasi goreng ayam, one, and one Balinese coffee, and mineral water. Yep, that's it. Thank you. เดี๋ยวผมจะไปนั่งด้านในดีกว่า มีปลาด้วยที่เนี่ย เออปลามันกินแอปเปิลด้วยเหรอ มีลูกแอปเปิลแอปเปิลเปล่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ Thank you.
Anything, sir?
อันนี้คือ Balinese Coffee เป็นกาแฟของคนบาหลี เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไง อืมให้อารมณ์เหมือนกาแฟดำแบบกาแฟอเมริกาโน่แต่จะมีกลิ่นหอม กลิ่นหอมแบบเป็นเอกลักษณ์เขาทำแบบไม่ใส่น้ำตาลแบบนี้คือโอเคเลย คือบางร้านถ้าผมไม่บอกไม่ใส่น้ำตาลเขาจะใส่น้ำตาลเยอะมาก Thank you.
เรามาดูนะว่าข้าวผัดที่นี้เป็นยังไง มีพริกเยอะมากเลยอะ อืมค่อนข้างไปทางเผ็ดหน่อยนึง คือถ้าเทียบกับข้าวผัดตามร้านตามสั่งของเราไม่ได้เลยให้ไอ้นี้ให้อารมณ์เหมือนแนวกึ่งเป็นข้าวผัดต้มยำ แต่มันไม่ใช่ต้มยำมากับไอ้เครื่องแกงที่เขาใช้เขาใช้เป็นแกงพริกของเขาเลยผมชอบที่เขาแบบว่ามีแตงกวา มีอะไร มีผักอะไรเขาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ให้พอดีคำสไลด์เส้นๆอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีหนึ่งบ่ายสองเลยแล้วกัน ตอนที่ถึงเวลาเช็คอิน ผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าเฮ้ยวิลล่านี้มันเหมาะกับ ห้าร้อย บาทไหม เราไปดูกัน โอเค ในระหว่างที่ผมรออีกชั่วโมงหนึ่งในการไปเช็คอินนะนะ เพราะเขาให้เช็คอินบ่ายสอง ผมก็ได้ไปซื้อเครื่องซักผ้าด้วย น้ำยาซักผ้า ซึ่งจริงๆแล้วจ้างให้คนซักเสื้อแล้วตากอะไรให้นะ แต่ว่าในในที่นี้คือผมก็ซื้อเผื่อไว้ก่อน เผื่อว่าทำเองอะไรได้ก็ซื้อน้ำแตงโม แต่เมื่อกี้ผมมีการทะเลาะกัน ผมก็เลยปิดกล้องกันหน่อยนึง ไอ้นี้คือเจ็ด ไอ้นี้พันหนึ่ง แสดงว่าทั้งหมดทั้งสามนี้ สิบ ผมก็นับยังไงก็สิบ และเขาเถียงว่าสิบสอง ผมบอกสิบสองได้ไง ไอ้นี่เจ็ดพัน ไอ้นี้อย่างละพัน สามสองก็สามพัน แสดงว่าก็หมื่นหนึ่ง เถียงตั้งนานเขาจะแย่งกระเป๋าตังค์ผม ผมบอกฮะ แย่งกระเป๋าตังค์ได้ไง เขาใช้เครื่องคิดเลขก็ยังสิบสองอยู่ สุดท้ายสิบ แล้วเขาก็หน้าตาย เขาพยายามจับของของผมใส่ถาดแบบ บุ่มบุ่มบุ่มออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเวลาผมเอาของออกมาด้านนอกปุ๊บ เขาก็เปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนอารมณ์กระทันหันเลย บอกว่าให้ผมนั่งกินหน้าร้านเขา แล้วก็ยิ้ม ผมงงคืออารมณ์เขาแบบแปรปรวนมากอะ โอเค นี่ก็ถึงเวลาที่จะเช็คอินแล้วนะครับ เขาก็พาผมไปแล้ว Thank you. Wow. Thank you. Thank you very much. Good day. Thank you. Bye. โอ้ มีคนตัดหญ้าอยู่ คือเสียงแบบว่า โห คือเพื่อนๆ ตอนเนี้ยฝนมันใกล้ตกแล้วนะ โอ้โห แล้วบาหลีมันช่วงหน้าฝนด้วยไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปลงสระน้ำก่อนก่อนไปถ่ายสระน้ำให้เพื่อนๆดูว่าเป็นยังไงดีก่อนนะ ก่อนที่ฝนตกแล้วมันจะเสียบรรยากาศไปหมด แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวในห้องนี้สุดท้าย เขาก็ตัดหญ้าอยู่ เป็นว่าเดี๋ยวไป มาบาหลีเนี่ยนะไม่ต้องห่วงเรื่องที่พักเลย คือมันมีให้เลือกมากมายจริงๆ ส่วนผมเนี่ยก็เลือกที่จะมาพักที่วิลล่ามันดี เห็นไหมก็มีแบบว่าเป็นแนวบ้านเดี่ยวก็มีใช่ไหมแบบหลายชั้น มีสระว่ายน้ำด้านหลัง เนี่ยมันมีหลายแบบหลายราคา เราอยากได้แบบไหนก็เอาแต่ของผมเนี่ย เช่าแบบยกโลเป็นบ้านไม้นะ เหมือนอารมณ์เหมือนหมู่บ้านจัดสรรขนาดย่อมอะ เห็นไหมอันนี้คือสระว่ายน้ำรวม ด้านหลังนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่านาข้าว อันนี้ก็เป็นที่อาบแดด ที่อาบน้ำ ห้าร้อย บาทเพื่อนๆคิดว่าคุ้มไหมลองคิดดูเอาเองนะ โอเค ตอนนี้ผมก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเราแบบเจาะลึกไปเลย โอเค เริ่มตรงนี้เลย อันนี้ก็เป็นไฟนะครับ แต่ไฟโอเค ไฟเปิดได้ ที่เสาบ้านก็จะมีความเชื่อสไตล์คนฮินดูนะครับ ห้องของผมคือ เจ ทู ไปกัน ปั๊ม ปิด เขาก็มีตัวล็อกให้นะ ตัวล็อกก็ เออ ตัวล็อกก็โอเคอะก็คือเป็นบ้านไม้อะแต่ว่าผมเปิดก่อนดีกว่า รู้สึกว่ามันมืดเกินไป อันนี้ก็คือผ้าม่านนะ เปิด เปิดให้หมดเลย เปิดให้หมดเลยผ้าม่าน จะได้สว่าง เห็นไหม นะ มันก็มีพวกรูพวกอะไรอย่างนี้บ้าง มีปลวกขึ้น ถ้าเพื่อนๆรับได้ก็โอเค ผมอะโอเคนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบอย่างนี้ ก็ไปเอาเป็นบ้านแนวปูนก็ได้ มันก็ได้เยอะหลายแบบ นี่ก็คือตู้เสื้อผ้า มีตู้เซฟด้วยเนี่ย โอเคเลย ไฟเปิดปิด เขาก็ให้น้ำมาสองขวด ห้องน้ำมีอะไรให้บ้างอะห้องน้ำ ไอ้นี่สบู่อาบน้ำ ไอ้นี่คือแชมพู เห็นไหม ก็มีราวตากผ้าให้ อันนี้คือน้ำอะไร อันนี้คือน้ำเย็น โอเค แล้วถ้าหมุนทางนี้ล่ะ อ่า ที่ อันนี้คือน้ำอุ่นนะครับ อันนี้คือน้ำอุ่น แน่นอนว่าก็มีที่ขี้ มีทิชชู่ให้ อารมณ์ที่ผมชอบคือมันเป็นแบบบ้านไม้อะ คือมันก็จะมีที่กันยุงให้ อันนี้ก็มีผ้าขนหนูให้ จะว่าไก่ชนมันก็ไม่ใช่อยู่แล้ว นกกระเรียงเหรอ <laughs> เห็นไหม เป็นผ้า ผ้าทั้งหมดสองผืนนะครับ แต่ผมมาคนเดียวผมก็ใช้ทั้งสองเลย สองผืน เดี๋ยวผมจะไปดูนะว่าเตียงอ่ะมันนุ่มจริงหรือเปล่า คือเตียงโอเคเลย ไม่ใช่เตียงราคาถูกเลย คือเตียงแบบนุ่มมาก เออโอเคเลย ใครที่มากับแฟนมาในนี่สบายใจเลย อืม เสียงก็ไม่มี <laughs> เยี่ยม หมอนก็นุ่มมาก เออ ผ่านผ่าน ถ้าหากว่าปิดม่านด้วยจะเป็นยังไง เออ โอเคว่ะ มีทีวีด้วยเหรอ เปิดไม่ได้ ไม่เป็นไร โอเคทุกคน เป็นไงบ้างกับห้องวิลล่าคืนละ ห้าร้อย ผมไม่รู้นะว่าราคาจริงๆของเขากี่บาท แต่ว่าผมดูในแอป Booking แอป Agoda เนี่ย คือราคาที่ผมจองเนี่ยก็คือ ห้าหกร้อย รวมกับอาหารเช้า ถ้าไม่รวมก็อยู่ที่ ห้าร้อย บางคนเนี่ย เท่าที่ผมเนี่ยอ่านรีวิวได้ สามร้อย บาท บางคนได้ เจ็ดร้อย ผมก็เลยเฉลี่ยเลยว่าตั้งไว้เลย ห้าร้อย บาทต่อคืน แล้วได้มีอาหารเช้าด้วย อันนี้เป็นส่วนตัวเลยนะครับ ในการจองที่พักผมมักจะดูรีวิว รีวิวนี่มันสำคัญมาก ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนที่ได้จ่ายเงินแล้ว ได้เข้ามาอยู่เช็คอินจริงๆ จ่ายเงินจริงๆ และพอเวลาเขาเช็คเอาท์ปุ๊บ ทางแอปเขาจะให้รีวิว ซึ่งแสดงว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นรีวิวจริงๆ แต่คลิปนี้ผมขอยังไม่จบเพียงแค่นี้ เพราะมันยังรวมอาหารเช้า คือผมจะปิดคลิปตรงนี้เลย แต่ผมจะเอาบรรยากาศอาหารเช้าพวกนี้มาใส่ด้วย จะดูว่าเมนูไอ้คืน ห้าร้อย บาทเนี่ยเมนูอาหารเช้าคืออะไร โอเค ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมต้องออกกำลังกาย เวลาผมเดินทางผมจะทำให้กระเป๋ามันเบาที่สุด แม้กระทั่งที่ shake เวย์ผมก็ไม่สามารถเอามาได้ คือให้มันเบาที่สุด วิธีการกินเวย์รู้ไหมยังไง เอาน้ำใส่ในปากก่อน เพื่อไม่ให้ตัวเวย์มันติดฟัน นี่แหละคือตัว shake แล้วคลิปหน้าเนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปลองกินเป็ด ที่คนที่นี่เนี่ยเขาเคลมกันเลยว่ามันกรอบอร่อยสุดๆไปเลย แล้วมันยังไม่พอผมจะพาไปดูนาข้าวขั้นบันไดด้วย ที่มีชื่อเสียงดังไปทั่วโลกเลย แล้วยังตบท้ายด้วยไปการกินสเต๊ะสูตรเฉพาะของคนบาหลีอีกด้วย รอติดตามชมกันได้เลย โอเค นี่ก็คืออาหารเช้าของผมนะครับ ที่ผมได้สองอย่างเนี่ย เพราะว่าที่ของผมมันมีเตียงสองเตียงไง แต่ผมนอนคนเดียวก็เลยได้สองอย่าง ก็มีน้ำปาปายา น้ำมะละกอ อันนี้ก็เป็นไข่ปกติก็ไม่ต้องรีวิวแล้วมีซอสมีอะไร แต่ว่าไอเนี่ยคืออะไรผมอยากรู้ อืม อันนี้คือแพนเค้กกล้วย